มีการจัดโครงการปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคีและส่งเสริมความปรองดองสมานฉันท์ประจำปีงบประมาณ 2567 ค่ะ
เขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีพลตรีไพศาลหนูสังรองแม่ทัพภาคที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า พร้อมด้วยพลตรีกรกฎผู้โชติรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านำกำลังพลข้าราชการและครอบครัว ภายในกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า และกำลังพลกรมทหารราบที่ 152 ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรสามเณรจำนวน 101 รูป พระพุและขอไปค่ะ และพระภิกษุสงฆ์จำนวน 9 รูปจาก 30 วัดใน 5 อำเภอของจังหวัดยะลาที่เข้ารับการอุปสมบท ในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปี 2567 เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมส่งเสริม และสืบสานประเพณีทางพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
สำหรับกิจกรรมดังกล่าวนะคะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนเมืองยะลา ก็มีการจัดโครงการค่ะ เป็นโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ฟื้นฟูพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 3 ถึง 28 เมษายน 2567 มีสามเณรจำนวน 101 รูป มีพระพี่เลี้ยงจำนวน 9 รูป รับบิณฑบาตตามชุมชนต่างๆ ในรูปแบบธรรมสัญจร ตั้งแต่ 6:30 น.ค่ะโดยมีหน่วยงานราชการในพื้นที่นะคะก็ร่วมให้การส่งเสริมและสนับสนุน เพื่อให้เยาวชนได้ร่วมกันสืบสานพุทธศาสนา ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม ความจงรักภักดีต่อสถาบัน ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ทั้งนี้ก็มีการกำหนดมอบประกาศกิตติบัตรทุนการศึกษาและลาสิกขาในวันที่ 28 เมษายน 2567 ค่ะ